แล้วเจ้าเครื่องนี้เขาฉลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาที่เราจะวัดอีกมุมหนึ่งเรากลับหัวเครื่องเขาอะนี่ครับผมดูนะ นี่ตัวเลขเขาก็จะกลับหัวตามให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับ <laughs> นี่ดูดิ นี่ครับผมก็จะมาในกล่องแบบนี้เลยครับนี่ชื่อแบรนด์เขาครับ GVDA นะครับ Digital Angle Gauge นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ก็มาในกล่องสวยดีนะครับผมเป็นกล่องกระดาษนะ ด้านหลังกล่องเขาก็จะมีระบุสเปคไว้แบบนี้ครับผมเปิดกล่องมาดูกันครับนี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ เป็นกระเป๋า นะครับกระเป๋าไนล่อนมาให้ด้วยนะครับผมมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ ในกล่องเขาก็เป็นคู่มือครับ กระเป๋าเขาก็เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ครับผมแล้วก็เอาตัว ระดับน้ำออกมาดูครับเรียกภาษาช่างบ้านๆเราเนี่ยครับมันก็คือระดับน้ำนั่นเองแต่ว่าเป็นระดับน้ำแบบดิจิตอลนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นระดับน้ำแบบที่พี่ๆช่างหลายๆคนคุ้นเคยกันนะครับผม นี่ด้านหลังก็แบบนี้ครับผมเปิดฝาครอบมาแล้วก็จะเป็นช่องใส่ถ่านครับด้านหลังนี้ครับก็จะมีรูปถ่านตามนี้ครับก็อย่าใส่ผิดขั้วเด้อเดี๋ยวมันจะไม่ทำงานนะครับแต่เขาไม่ได้มีถ่านแถมมาให้นะครับก็มีขายทั่วไปนะสำหรับถ่าน 3A ครับใช้2ก้อนใส่ถ่านเข้าไปเรียบร้อยเราก็หมุนน็อตปิดไว้ครับฝาปิดเขานะครับผม กดเปิดเครื่อง เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับนี่เราต้องไปตั้งใช้งานครับนี่ให้ได้องศาของเขานะครับเขาก็จะวัดให้เราตามแบบดิจิตอลเลยนะครับผมหรือจะเป็นองศานะครับตรงนี้ หรือจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือจะเป็น mm ทับ m นะครับก็ กดเลือกเอาเขาก็จะวนลูปไปตามโหมดที่เรากดนั่นเองนะครับผม สำหรับปุ่มโฮตัวนี้ก็เป็นปุ่มบันทึกค่าครั้งสุดท้ายที่เราวัดนะครับสมมติว่าเราวัดได้ประมาณนี้เราโอเคแล้วเรา กดโฮตรงนี้ครับผมนี่เขาจะล็อกค่าไว้ครับตอนนี้ 1.7 องศาเนาะนะครับผมประมาณนี้แล้วเราก็สามารถเอาออกจากชิ้นงานได้เลยมาดูครับทีนี้เขาจะล็อกไว้แล้วเรียบร้อยเลย ล็อกค่าสุดท้ายที่เราใช้งานนะครับ เวลาเราจะปลดออกจากปุ่มโฮนะครับเราก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะออกนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วก็ที่ฐานด้านล่างนี้ครับเป็นแม่เหล็กค่อนข้างที่จะดูดแน่นเลยนะเอาลองดูครับผมโอ้โห ดูดแน่นเลยอ่ะนี่จะวัดมุมไหนครับนี่ดูดไปเลย อย่างที่บอกครับตัวเลขเขาก็จะกลับหัวให้เองอัตโนมัติด้วยดูดแน่นดีใช้ได้เลยอ่ะก็ถือว่าใช้งานไม่ยากนะครับใช้งานง่ายๆแล้วก็ใช้งานที่ดีด้วย